TheGlobalFight.
เป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากสปป.ลาวครับเพชรบุญช่วยมาริกามวยไทยครับ ปัจจุบันนั้นวัย 20 ปีครับสูง 165 เซนติเมตร ฝากผลงาน 3 ฟอร์มหลังเอาไว้ด้วยการเสมอ 2 แพ้เพียง 1 เท่านั้นครับ จากสังกัดค่ายมวยค่ายแสนสุขยิม ก็เป็นลูกศิษย์ของคุณมาริกาแสนสุขเลยครับเจ้าของสีเสื้อมาริกามวยไทยส่วนทางด้านมุมแดงครับนักชกจากประเทศไทยครับ อาชาศึกสอรื่นรมครับนายมนตรีแชร์เปียครับ นักชกจากกรุงเทพมหานครครับในวัย 27 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตร ใน 3 ฟอร์มหลังเขาชนะรวดมาตลอดครับ ล่าสุดชนะคะแนนฉลามทองศิษย์สารวัตรเดชเอาไว้ครับจากสังกัดค่ายมวยน้ำดื่มโชคปรีชาครับ ยกที่ 1 ครับระหว่างไทยกับสปป.ลาวเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเป็นประเภทจอมบูจอมลงทุนทั้งคู่ครับ
ครับตอนนี้เป็นเพชรบุญช่วยครับพยายามเดินเปิดเกมเข้าไปหาก่อน เข่าในยังไม่ใช้ก็หาจังหวะสับแข้งขวาพับนอกไปเรื่อยๆก่อนครับ
แต่ว่าช่วงชกทางด้านอาชาศึกได้ลอยแล้วครับ ช่วงชกยาวกว่าเสียบด้วยขวาเติมด้วยหมัด ทิ้งด้วยขวานี่ครับเสยด้วยอัปเปอร์คัตกับทางด้านอาชาศึก
นี่แหละครับเล่นงานมาก่อนครับอาชาศึกใช้หมัดเติมเข้ามาเพชรบุญช่วยเตะขวาเข้าไปครับจังหวะแรกการมาอ้าวสอกซ้ายสอกซ้ายมาจากเพชรบุญช่วยคุณมาผมก็ตอบตลอดครับ
เป็นประเภททรงมวยอาจจะไม่สวยครับ แต่ว่าขยันออกอาวุธครับทางด้านเพชรบุญช่วย นะครับอาชาศึกถีบด้วยซ้ายจิ้มด้วยหมัดแล้วเติมตัดลำตัวเข้าไปครับ
เพชรบุญช่วยลอยหน้าลอยตาไม่ได้เด็ดขาดครับ หมัดของทางด้านอาชาศึกที่มาเป็นชุดครับ ซ้ายไม่ได้ยังมีขวาเติม
เอาละครับ กระแทกซ้ายแย่เข้ามาเจอขวาของทางด้านเพชรบุญช่วยครับ แล้วพยายามจะบวกเลยนะครับแล้วเตะก้านคอครับ โอ้มั่นใจครับทางด้านเจ้าเพชรบุญช่วยเอาละครับอาชาศึกบวกขึ้นไล่สาวเข้ามาเหมือนกันครับด้วยหมัดชุด
นี่ครับทีใครทีมันครับ ประเภทชอบแลกอาวุธเปิดหน้าท้าดวลกันไปเลยวัดที่ความแข็งแกร่งวัดที่ท่าทรหดเท่านั้นครับ
นี่ครับเตะเข้าไปบริเวณต้นขาครับอาชาศึกสวนคืน ถอยไม่ได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าถอยนี่มีปัญหาแน่นอนครับ ทำให้ทางด้านเจ้าเพชรบุญช่วยเดิน นี่ครับเดินเปิดเกมชนกันครับทางด้านอาชาศึกกับเพชรบุญช่วย เอาละครับไล่เข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 วางด้วยแข้งขวาครับทางด้านอาชาศึก นี่ครับพยายามจะไล่จ้วงเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาครับเสียบด้วยเข่า เอาละครับแล้วเติมด้วยเข่าซ้ายครับทางด้านเพชรบุญช่วยแทงแล้วคาเอาไว้ครับ
เอาละครับถือว่าประกบได้ถูกคู่ถูกเวลาครับการชิงแชมป์ว่างในรุ่นนี้ อาจจะศึกพยายามเดินขู่รุ่นน้องครับเพชรบุญช่วยก็ไม่กลัวครับเอาเตะขวาขึ้นมาเตะขวาต่อยขวาทางด้านอาจจะศึกเกี่ยวแล้วหาจังหวะต่อยหมัดคืน
เพชรบุญช่วยเสียบครับ กับถุงขวา ตั้งไว้แทงด้วยซ้ายจากทางด้านอาชาศึกครับเสียบเข้ามา เพชรบุญช่วยยัดคืนอาชาศึกเข็นแล้วแทงเข้าไปครับ
นี่ครับหาจังหวะยืดสู้ครับอาชาศึกเพชรบุญช่วยดันแทงซ้ายมาสงครามเข่าเริ่มขึ้นมาอีกครั้งครับในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
อะไรครับจั่วลมครับเติมด้วยแข้ง
ครับเตะขวาเข้ามา อาจจะศึกล้วงลำตัวแล้วหาจังหวะคล้องแล้วเด้งขวาครับขวามาซ้ายตาม
นี่ครับพยายามจะดันแทงอะไรครับปักหลักบวกเลยครับทางด้านเพชรบุญช่วยชอบอยู่แล้วครับไอ้เรื่องเจ็บตัวเนี่ย นะครับขวางไว้ทางด้านอาชาศึกกดแล้วแทงเข้ามา
นี่ครับได้มาคนละจังหวะครับน้องมาพี่ก็ตอบไล่แขนแล้วดันเอาขวางเอาไว้ครับเพชรบุญช่วยอาจจะศึกต่อยขวาเอาย้ำมาได้มาสองมาครับเพชรบุญช่วยคืนด้วยศอก
โอ้โหสวนทางกันครับท่านผู้ชมครับจังหวะบวกศอกของทางด้านเพชรบุญช่วยกับหมัดของทางด้านอาชาศึก เอาละครับเสียบด้วยขวา เสียบย้ำเข้ามาแล้วเติมมาหาจะเติมด้วยศอกครับ
ครับอาจจะศึกกระโจนเข้ามาเพื่อช่วยฟันศอกอารับหน้าลอยๆแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันอาจจะศึกรับไปช่วยสับศอกซ้ายศอกขวา
นี่ครับยัดเข้ามา ทิ้งด้วยขวาอีกทีครับทางด้านอาชาศึกบวกด้วยหมัดเพชรบุญช่วยเสียบเข่า เอาละครับพยายามจะไล่ตอนต่อครับเสียบด้วยซ้ายจากอาชาศึก
มาแล้วอาจจะศึกเล่นเกมขึ้นมา กระแทกไปบนช่วยกระแทกเข้าขวาสลับไปสลับมาครับผัดกันเสียบผัดกันแทง
เอาละครับหมัดของทางด้านอาชาศึกเพชรบุญช่วยค้ำไว้เสียบ โอ้โต้กันตลอดครับทุกท่านครับนี่ครับยัดด้วยซ้ายอาชาศึกขวางหน้าเจอศอกของทางด้านเพชรบุญช่วย
โอ้โดดลูกแบบนี้นี่เอียงไปตามศอกครับทางด้านอาจารย์ศึกครับเพชรบุญช่วยขวางมาเอาแล้วครับมาลุยกันใหม่มาลุยกันใหม่
นี่ครับศอกขวาเสียบขวาครับเพชรบุญช่วยเปิดเกมก่อนแล้วอาชาศึกคล้องยัดไส้ ยัดอีกที โอ้เติมกันตลอดท่านผู้ชมครับสงครามเข่าของทั้งคู่
ก็กรรมการทำงานสบายก็ไม่ต้องคอยเล่นเกมนักมวยเลยว่ารู้หน้าที่ดีทั้งคู่ครับ
เอาละครับ กดมาอีกทีเสียบซ้ายจากทางด้านอาชาศึก เพชรบุญช่วยตีด้วยขวา อาชาศึกเหมือนจะช้าลงไปครับแต่ว่าก็ยังได้ครับ
นี่ครับขยันเติมเกมครับเพชรบุญช่วยได้ลูกขยันครับเพชรบุญช่วยแต่อาจจะศึกได้ลูกหนักแหมมีดีมาสู้กันคนละอย่างครับ
ดันไว้แล้วเสียบด้วยขวาครับแทงซ้ายตั้งกำแพงเพชรบุญช่วย อาชาศึกตีเข้ามา ยังไม่ยอมกันทางด้านอาชาศึกขวางหน้าเจอบวกศอกอีกแล้วครับ
ครับลักไก่สับต่อครับเพชรบุญช่วยอาจจะแทงซ้ายหาเขาจะได้มาสองดอกเพชรบุญช่วยต้องแทงเด้งขวาคืนนี่ครับพี่มาน้องตอบตลอดครับไม่มีผ่อนเกม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ หยุดยากครับเกมคู่นี้ครับ เอาละครับต้องรีบคว้าอีกทีครับทางด้านเพชรบุญช่วยแต่ว่าเติมไม่ทันครับ เอาละครับ ขยับมาพยายามจะเสียบขวาครับทางด้านเพชรบุญช่วยบวกด้วยหมัดเสียบด้วยเข่า กดในเอาไว้เสียบเสียบเสียบโอ้เฉิดฉายเลยครับทางด้านเพชรบุญช่วย
โอ้ชุดนี้ได้มาไม่เป็นช่วยชุดใหญ่ๆจากทีมงานอาแล้วครับเล่นเกมมาอาจจะศึกพยายามตะกายแล้วเสียบซ้ายเสียบขวาสู้
ยัดซ้ายแล้วพับ นี่แหละครับสกัดได้ดีครับทางด้านเพชรบุญช่วย
ยังคงสนุกดูเดือดครับเราเจอตลอดเวลาเพชรบุญช่วยแทงขวาอาจจะศึกมา2มา3ครับแทงซ้ายแทงขวาคืน
ตีด้วยซ้ายครับเจอเข่าขวาของทางด้านเพชรบุญช่วยแล้วโอ้ แกมีลูกขยันครับท่านผู้ชมครับที่แกพยายามจะเปิดก๊อก2ก๊อก3ออกมาครับทางด้านนักชกจากสปป.ลาว
ตอนนี้นะครับผิดถูกไม่ว่าขอยกไว้ก่อนครับเพชรบุญช่วยเดินหน้าลุยอีกครั้งอาจจะศึกแทงขวาเสียบขวามาได้มา2 2ซ้อนครับทางด้านอาชาศึก
นี่แหละครับ อาศัยลูกชัดลูกคมเข้าว่าครับ แต่ว่าเพชรบุญช่วยยังไม่หยุด เด้งเข้ามาแล้วเสียบซ้ายครับ
มาครับเด้ง
โอ้พอโดนกำแพงเข่าของทางด้านเพชรบุญช่วยเนี่ยอาจจะศึกคืนไม่ทันครับ
นี่ครับผมตีเด้งตีครับเพชรบุญช่วยอาจจะศึกแทงขวาขวามาซ้ายตาเพชรบุญช่วยก็พยายามยืดหาจังหวะยืดเสียบสู้ครับ แทงขวาขวางเอาไว้ครับเพชรบุญช่วยกรรมการแยกออกมาครับ
แยกออกมาครับจังหวะนี้ อาจจะศึกลอยแทงเข้าไปเลยครับ แล้วเกาะตี เสียบซ้าย โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับ อาวุธแต่ละลูกที่ออกมาเนี่ยกองเชียร์เฮไปตามๆกันอรรถรสความมันในสนามนี่ต้องบอกว่าองศาดีกรีทะลุประหลอดเลยครับ
นี่แหละครับต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจครับเสียบขวาสู้ซ้ายมาขวามาจากด้านเพชรบุญช่วยซ้ายจากอาชาศึกนี่ครับคืนมาตลอดครับยอมแพ้กันไม่ได้แหมแชมป์นี่ใครๆก็ต้องการครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับปลายทางกันแล้วครับ เบียดขยับมาเจอเสียบเสียบ โอ้ยังคงเร่งกันได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แทงซ้ายแล้วพับเอาไว้กับทางด้านเพชรบุญช่วย
ถึงตอนนี้ก็ยังเป็นสงครามเข้าครับอาวุธที่ทั้งคู่ถนัด ครับเพชรบุญช่วยเดินเปิดเกมมาเตะขวาไปครับเตะขวาแล้วก็ฟันศอกขวาตาม
เอาละครับไล่เสียบมาอีกครั้งครับทางด้านอาชาศึก ขวางไว้แต่ว่าเพชรบุญช่วยครับ ถึงแม้ว่าอาชาศึกจะมีลูกชัดครับแต่ว่าความขยันก็อยู่ที่ทางด้านกางเกงสีน้ำเงินครับ
นี่แหละครับ เรียกว่าพกความดีมาคนละอย่างครับขนาดคนละเกมความแข็งเพชรบุญช่วยแต่ละลูกหนักเป็นของเพชรบุญอาครับตัวเตะขวาใต้ขวาเติมหมัดมาสู้ในช่วงท้ายเกมครับ
อาชาศึกเขนแล้วแทงซ้ายโอ้เสียบซ้ายเสียบขวาครับ ไล่ต้อนต่อ เอาละครับแต่ว่าได้มา2แต่ก็ช้าอีกครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับ เกมคู่เอกนำรายการการชิงแชมป์ว่างพิกัด58กิโลกรัมอาชาศึกส.รื่นรมครับ นักชกจากแขวงแสนแสบเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครครับ กับทางด้านเพชรบุญช่วยมาริกามวยไทย นักชกจากสปป.ลาวครับ โอ้โหหอมหวนเหลือเกินครับการชิงแชมป์ ในวันนี้ครับ โอ้จังหวะเสียบไล่แทงของทางด้านอาชาศึกครับ โอ้แล้วมีเข่าลอยที่พยายามจะยัดนักชกจากสปป.ลาวมาตลอด แต่ลูกขยันครับอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับนักชกจากสปป.ลาว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่ไทยหรือไปที่เพื่อนบ้านของเราไปฟังคำตัดสินกันครับ
แดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ one more round ไปต่อกันที่ยกที่ 4 ครับ
เอาละครับทุกผู้ชมครับ หาตัวผู้ชนะไม่ได้จริงๆครับ ออกอาวุธกันได้สนุกและก็คู่ขี้สูสี ต้องมาตัดสินกันต่อครับกับ3นาทีที่เหลือ ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับและหลังจากนี้หลังจากสิ้นสุด3นาทีนี้จะไม่มีคำว่าเสมออีกแล้วเอาละครับทุกผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับ
จากนี้ไปต้องทราบผู้ชนะครับเอาละครับ มีก๊อกมีพลังเนี่ยต้องเร่งมาให้หมดครับ เตะขวามาจากเพชรบุญช่วยเตะขวาเตะขวา อาจจะศึกยังคืนไม่ได้ครับ
พยายามจะยกแข้งเตะตวัดเข้าไปครับอาจจะดูไม่รุนแรงครับแต่ได้ส่งครับเอาละครับเสียบในเข้ามา อาจจะศึกเสียบซ้ายเสียบซ้ายแต่ว่าเพชรบุญช่วยดูครับ โอ้ยังเร่งได้อยู่ครับ
นี่ครับความถี่อยู่ที่เพชรบุญช่วยครับแต่ลูกหนักอยู่ที่อาจารย์ศึก เตะขวามาเพื่อนช่วยแล้วเตะขวาอาจจะศึกตรงนี้ยังคืนไม่ได้ครับเด้งขวาได้มาหนึ่งดอก อาจจะศึกมาหนึ่งเพชรบุญช่วยคืนไปสองคืนไปสามครับ
โอ้โหดูครับเดี๋ยวดูกันแล้วกันครับว่าปลายทางจะเป็นของใครครับไปด้วยขวาจากทางด้านอาชาศึกทางด้านเจ้าเพชรบุญช่วย อาชาศึกช้าลงอย่างชัดเจนนะผู้ชมครับโอ้ด้วยวัย 27 ปีครับ
เอาหนึ่งครับลากกันมาหลายยาวๆนี่มีอาการแผ่วพอสมควรอาจจะศึกแต่ก็ยังพอมีความเก่าครับยกไปเสียบไปขวางไปเหมือนกัน
กดเอาไว้นี่แหละครับ โอ้ถึงแม้ว่าจะขวางหน้าหรือว่าค้ำของทางด้านเจ้าอาชาศึกทำได้นะครับแต่ตีไม่ได้นี่แหละครับ
นี่นะครับเป็นเด็กจากหนองจอกก็จริงครับแต่เดี่ยมขวางเนี่ยเก่งยิ่งกว่านักมวยจากห้วยขวางเขาเลยจริงครับ ครับจับในมาเด้งขวาขึ้นมาอาจจะศึก จังหวะเสียบไปคืนไปตลอดครับ
ครับแยกออกมาอีกครั้งครับ กลางเวทีครับทางด้านเพชรบุญช่วยโอ้โหตวัดก้านคอโชว์เลยครับ เอาเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับเป็นจังหวะของทางด้านอาชาศึกคล้องได้เสียบด้วยซ้าย โอ้แต่ว่าเพชรบุญช่วยโต้ตลอดครับเอาละครับค้ำมาเสียบขวา แต่เถียงตลอดนะครับทางด้านอาชาศึก
โอ้โหใครดีใครอยู่ขโมยคู่นี้ถึงตอนนี้ยังยอมกันไม่ได้ครับเอาละครับ บีบหัวใจท่านผู้ชมเหลือเกินขโมยแบบนี้ครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับใกล้แล้วครับ ใกล้เข้าไปทุกขณะครับ เตะขวาต่อยขวาของธนาเพชรบุญช่วยแล้วเสียตาม อาชาศึกขวางนี่แหละครับ พอขวางได้ค้ำได้ตีไม่ได้นี่ก็ไม่มีผลครับ
เพชรบุญช่วยเดินหน้าลุยอีกครั้งครับล็อกแขนสู้เสียบซ้ายเข้าไปอาจจะศึกตอนนี้เชื่องช้าพอสมควรครับ
โอ้นี่ครับทุบลำตัวทุบหน้าเสียตาม เอาสิครับยังมีครับ เหลือกี่หยดก็ต้องนำมาใช้กับทางด้านอาชาศึก
ก็เรียกว่าต้องใช้แม่ไม้พิสดารมาช่วยครับอาชาศึก เอาละครับกระโจนเข้ามาลอยตัวโอ้โหแทงเอาขวาแทงเอาซ้ายเข้ามาเพชรบุญช่วยคล้องสู้ครับเสียบซ้ายเสียบขวาคืน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต้องแยกออกมาอีกครั้งครับ โอ้ยังไม่จบครับสงครามครับถีบด้วยขวาทันทีครับเกี่ยวได้พยายามจะเข็นเอ้าแม่จะทำอะไรไม่ได้โดนแข้งกินเปล่าอีกแล้วครับทางด้านอาชาศึก
โดนฟรีคิกแบบนี้อาจจะศึกว่ายังไงครับยังได้เข่าซ้ายขึ้นมาหนึ่งดอก
ขยับเข้ามาวางด้วยแข้งขวาครับเตะเตะอีกทีเบิ้ลแข้งเอา3ดอกและครบ3ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับยก sudden death ได้จบสิ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เกมต้องยืดเยื้อจนถึงยก sudden death ครับ การหาตัวผู้ชนะวันนี้ยากเหลือเกินครับ การชิงแชมป์ว่างพิกัดน้ำหนัก 58 กิโลกรัมของธนาเพชรบุญช่วยมาริกามวยไทยจากสปป.ลาว กับอาชาศึกสอรื่นรมครับจากกรุงเทพมหานคร โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วยกสุดท้ายเนี่ยมีเท่าไหร่แกก็งัดมาใช้ให้หมดเลยครับน้ำมันแม้จะเป็นเพียงแค่ก้นถัง ก็ถูกรีดออกมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากนี้จะไม่มีคำว่าเสมอแชมป์จะต้องมีเพียงแค่หนึ่งเดียวครับไปบนเวทีเลยครับ
เพราะว่าผู้ชนะนั้นมีได้เพียงแค่หนึ่งเดียวครับหลังจากผ่านไป 4 ยก เราไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการกันดีกว่า Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner เพชรบุญช่วยมาริกามวยไทย from Laos. ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุขรองนายสนาม Max มวยไทยขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mr. เหมือนคิดแสนสุข Deputy Chief of Max Muay Thai Stadium, who will present the 58 kg Global Fight Champion Belt to the blue corner เพชรบุญช่วยมาริกามวยไทย
The Global Fight Max. The Global Fight.
คู่นี้ครับนักชกเจ้าของตำแหน่งครับ เพชรบุญช่วยมัลลิกามวยไทยครับเจ้าของตำแหน่งเข็มขัดแชมป์ จากประเทศสปป.ลาวครับ ส่วนนักชก มุมน้ำเงินครับผู้ท้าชิงในคืนนี้ เพชรเมืองลบเพชรจินดาครับ ผู้ท้าชิงจากจังหวัดนครราชสีมา
นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับนายธรายุทธป้องนาน เพชรเมืองลบเพชรจินดาครับจอมฝีมือเมืองย่าโม จากนครราชสีมาครับในวัย19 ปีชนะ33เสมอ1แพ้19จากเพชรจินดาครับมีพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับเพชรบุญช่วยมัลลิกามวยไทย อายุ20 ปีครับชนะ37เสมอ2แพ้18ครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอ1ชนะ2จากค่ายแสนสุขยิมครับ มีคุณมัลลิกาแสนสุขก็เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
นี่ครับเรียกว่าพกความมั่นใจมาเต็มสูบด้วยกันทั้งสองคนแล้วครับ น้ำเงินครับผู้ท้าชิงวันนี้มีสถานเล็กลูกมิ่งขวัญครับ มาทำคนให้ด้วยตัวเองส่วนมุมแดงครับ มิสเตอร์โจโจ้ อันคาฮัสครับ เจ้าของค่ายมวยจากออสเตรเลียวันนี้ มาให้กำลังใจที่มุมครับทำหน้าที่ถอดมงคล นี่ครับกรรมการสนธยาไพรอนันต์เรียกนักมวยทั้งคู่มาที่กลางเวทีครับ ตกลงกติกากันก่อนเล็กน้อยครับเอาละครับสับมือชกยกที่หนึ่งเริ่ม
สับมือชกยกที่1เริ่มต้นครับขยับเข้าหาต่อ ยกที่1ไม่มีคำว่าดูชั้นดูเชิงดูสไตล์อะไรแล้วครับสำหรับนักชกทางด้านมุมแดงครับเพชรบุญช่วยมัลลิกามวยไทย
นี่ครับ
สไตล์บูล้างผลาญครับ
อายุ 20 ครับแก่กว่า 1 ปีครับเพชรบุญช่วยส่วนเพชรเมืองลบนี่ชื่อเพชรเมืองลบครับแต่เป็นเด็กจากจังหวัดนครราชสีมาก็ถือว่าใช้สถานที่ตั้งครับ ที่ศูนย์ป้องกันพิเศษจังหวัดลพบุรีครับเป็นชื่อมานำมาใช้ในการแข่งขันครับ แต่วันนี้เพชรเมืองลบจับในได้ เลาะเล็มหาเหลี่ยมยังตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
เอาเลยครับแยกออกมาขยับเข้ามาล้วงลำตัวก่อนครับเพชรเมืองลบ
นี่ครับ
เบียดขยับเข้าหา
นักชกจากเพชรจินดานี่มีหมัดมาเสริมทุกคนครับครับเตะขวามาจากเพชรบุญช่วยเอาละครับเพชรตัดเพชรเพชรเจอเพชรครับ เพชรบุญช่วยจับในเสียบขวาเริ่มจากคล้องได้ครับเพชรเมืองลบยังใจเย็น เลาะเล็มไปก่อนยังไม่คืนยังไม่โต้กับเพชรเมืองลบ
เอาละครับขยับเข้าหาอีกครั้งเพชรบุญช่วยเตะขาเจาะยางเตะขาเจาะยางอีกทีเพชรเมืองลบเกี่ยวได้ไม่ลงครับกำปั้นต่อกำปั้นมาแล้วครับ
นี่ครับเพชรเมืองลบต่อย 1-2 เพชรบุญช่วยจับในได้เสียบซ้าย เสียบแล้วขวางเอาไว้ครับขวางอยู่ครับลูกนี้ เพชรเมืองลบยังโต้ไม่ได้ครับ
ขยับเข้าหากระแทกด้วยซ้ายเปิดเกมเดินชนอีกครั้งครับทางด้านเพชรบุญช่วย ขยับมาซ้ายวืดวาดครับยังคลำเป้าไม่เจอ
เอาเตะขวามาลูกนี้ครับเต็มแผ่นหลังเพชรเมืองลบจิ้มหมัด 1-2 โต้ขึ้นมา เอาคืนทันทีครับเพชรบุญช่วยเตะขวาต่อยขวาจับในได้ตีไม่ตีเด้งเข้าขวาเข้ามา นี่แหละครับเพชรบุญช่วยเด้งเข้าขวาเพชรเมืองลบก็มาหันจังหวะเด้งขึ้นมา เด้งมาตลอดครับวงในแทงกันได้ดีครับ เรียกว่าสถานการณ์วงในนี่ยังเจ้าเจ้าครับคู่ขี้สูสี
เดินเบียดเปิดเกมอีกครั้งครับแข้งขวาเสิร์ฟครับคอยเติมเรื่อยๆครับทางด้านเพชรบุญช่วย เพชรเมืองลบไม่สนครับขยับเข้าหาชิงเดินเลยครับวันนี้วางด้วยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
โอ้ยลักไก่จิ้มซ้ายได้ครับทางด้านเพชรเมืองลบเพชรเมืองลบเตะขวามา ครับเตะได้พยายามติดตามผลงานเพชรบุญช่วยสายเติมมาจากเพชรเมืองลบเพชรเมืองเตะขวาโต้ เล่นอาวุธยาวครับโอ้ยลูกนี้ เพชรเมืองลบจับในมาเพชรบุญช่วยตีไม่ได้ครับกรรมการไปดึงตัวมาก่อนครับ มาก่อนครับมาแลกกันกลางเวทีก่อน
เอาเลยครับเพชรเมืองลบขยับเข้ามาตบด้วยขวาเติมด้วยซ้ายเจอแข้งของเพชรบุญช่วยคืนครับ อาวุธวืดวาดครับเจอแข้งอีกที
เอาครับ นี่นะเพชรเมืองลบนี่หันมาเติมหมัดครับเพชรเมืองลบเตะขวา สายยาวๆโต้มาจากเพชรเมืองลบครับเอาครับวัดดวงกันไปสายกับขวา ยังฮึดต่อยครับทางด้านโอ้ยเพชรเมืองลบเตะซ้ายมา เพชรบุญช่วยโอ้ลูกนี้ออกแข้งขวาวืดว่าครับโดนหมัดซ้ายมาจากทางเพชรเมืองลบแม่เสียหายครับจังหวะนี้ 1-2มาจากโอ้ยร่วงครับโอ้ยร่วงครับ นับครับกรรมการสมยาพนานไม่ไหวครับโอ้ยหมดจำหมดยกอยู่แล้วครับสุดท้ายโดนน็อกจนได้ครับเพชรบุญช่วยแม่เสียดายครับ นี่ครับตอนนี้คุณหมอก็มาดูเหตุการณ์ครับ ดูอาการ เดี๋ยวไปชมภาพช้ากัน นี่ครับมาดูก็ ถือว่ารับไปเยอะครับในช่วงปลายยกรับหมัด 1-2 จิ้มเข้าไปครับสุดท้ายไปไม่แล้วครับเพชรบุญช่วยเข็มกัดกระเด็นครับวันนี้ โอ้นี่นะครับ ก็ถือว่าพลาดครับไปออก เตะขวาวืดแล้วมาโดนหมัด เขาหมัด 1-2 ก็เรียบร้อยครับ น่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับไปฟิตซ้ำแล้วมาชกกันใหม่ นี่นะครับโอ้ล่วงคาหมัดครับลูกนี้ ไปเตะขวา ถือว่าเสียหายครับพอออกขวาวืดก็โดนหมัดจิ้มมา 1-2 นี่ครับหน้าสะบัดลอยไปลอยมาสุดท้ายโดนน็อกครับในช่วงปลายยกที่ 1เอาละครับ ไปชมเหตุการณ์กันบนเวทีกันก่อนครับ
Ladies and gentlemen, after just one round of action, we have the new 58 kg Global Fight Champion by way of technical knockout, Blue Corner, เพชรเมืองลบเพชรจินดา ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุขรองนายสนามแม็กซ์มวยไทยขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mr. เหมือนคิดแสนสุข Deputy Chief of Max Muay Thai Stadium, who represent the 58 kg Global Fight Champion belt to the blue corner เพชรเมืองลบเพชรจินดา อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปนะครับช่วงหน้านักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากสปปลาว Don't change the channel. Coming up next, Thailand takes on Laos. This is the Global Fight Champion Challenge.